สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่ 25 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกัน 2 ช่วงเวลาในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจแล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับช่วงเจาะเศรษฐกิจวันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ Thailand Taxonomy จะเป็นอย่างไรนะครับและคืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณภวิกากล้าหาญนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของราคาข้าวเปลือกนะครับตอนนี้ก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็นราคารับซื้อนะครับแต่พูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการรายย่อยสามารถนำไปใช้ในการลงทุนเพื่อการประกอบอาชีพได้นะครับรวมถึงยังเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็บรรเทาปัญหาหนี้นอกระบบด้วย โดย สินเชื่อนี้จะมีวงเงินรวมทั้งสิ้นจำนวน 15,000 ล้านบาทนะครับสามารถจะช่วยเหลือประชาชนได้ 300,000 ราย ผู้ที่สนใจก็โดยธนาคารจะมีวงเงินสินเชื่อนะครับจำนวน 50,000 บาทส่วนอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนและก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 5 ปีด้วยกันที่สำคัญคือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ ธนาคาร จะ พิจารณาเงื่อนไขในลักษณะที่ผ่อนปลนกว่าสินเชื่อปกติของธนาคารนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อได้ทางแอปพลิเคชัน MyMo นะครับซึ่งธนาคารได้ จะทำการแจ้งกำหนดวันนัดหมายยื่นขอสินเชื่อให้ลูกค้าได้ทราบในวันถัดไปหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับโดยกระบวนการขอสินเชื่อโดยระยะเวลา ของกระบวนการในการขอสินเชื่อตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนจนถึงการแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติจะดำเนินการผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นนะครับแล้วก็จะใช้ระยะเวลาการพิจารณานาน 3-5 วันด้วยกันถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.orth นะครับหรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ซึ่งเป็นไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอมอบความ พิเศษสำหรับลูกค้าเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตและครอบครัวโดยสามารถนำเอากรมธรรม์มาเปลี่ยนเป็น สินเชื่อพร้อมใช้นะครับกับสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันโดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 4.99 ต่อปีนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันนะครับซึ่งลูกค้าเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตและครอบครัวสามารถที่จะเปลี่ยนกรมธรรม์เป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 4.99 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันซึ่งธนาคารออมสินมอบให้กับลูกค้าเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตและก็ครอบครัวที่สามารถนำเอากรมธรรม์มาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้เนี่ยนะครับ คำถามคือธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีแล้วก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสมปรารถนาผลตระกูลนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณภวิกากล้าหาญนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับเรื่องราวของ Thailand Taxonomy คืออะไรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภวิกาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคืออะไรครับ Thailand Taxonomy ฮะ
ค่ะก็ก่อนเดี๋ยวจะ
ถามให้ความรู้กันเลย
เกริ่นก่อนว่า <laughs> ค่ะอาจจะเกริ่นก่อนว่าตอนนี้กระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็กำลังมาแรงใช่ไหมคะหลายๆภาคส่วนเนี่ยเขาก็พยายามจะทำกิจกรรมเพื่อที่จะทำง่ายๆเรื่องง่ายๆก็คือแก้ปัญหาโลกร้อนทำให้อะไรให้มัน
ใช่ครับใช่ครับ
รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นทีนี้แต่ละที่เนี่ยก็อาจจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะตัว
ครับ
taxonomy เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวมาตรฐานกลางที่ใช้ในการบอกว่ากิจกรรมไหนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ย
อืม
มีความเข้าใจที่ตรงกันเนี่ยค่ะ
อืมครับ เชิญต่อเลยฮะคุณพิดา
ค่ะโดย ตัว taxonomy เนี่ยจริงๆมันเป็นมาตรฐานภาคสมัครใจนะคะก็คือ ไม่ได้มีข้อบังคับว่าต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนี้แต่ว่ามันมีความสำคัญตรงที่อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีข้อมูลชุดเดียวกันว่าจะทราบว่ากิจกรรมไหนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ก็คือช่วยให้ภาครัฐเนี่ยค่ะเขากำหนดนโยบาย ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือว่าช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เป็นทิศทางเดียวกันมากขึ้นหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยก็อาจจะจัดสรรเงินทุนไปสู่กิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งภาพเหล่านี้มันก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่ว่า
อืม ครับ
เหมือนใครมีความเข้าใจของตัวเองก็ต่างคนต่างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันจะเรียกว่าเป็นระเบียบมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นแนวปฏิบัติคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นเกณฑ์ที่แบบทุกคนอาจ จะนึกไม่ออกว่าเกณฑ์สิ่งแวดล้อมมันต้องทำอะไรบ้างเพื่อ
ของใหม่ของใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับทีนี้เรากฎเกณฑ์ที่ว่านี่เป็นยังไงบ้างนะฮะคุณภวิดาครับ
ค่ะก็หลักๆนะคะเกณฑ์ชี้วัดที่เขาจะเอามาวัดว่า กิจกรรมไหนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็จะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มารองรับเป็นหลักซึ่งก็จะใช้วิธีกำหนดอยู่ที่3ระบบนะคะก็3แบบก็คือตามสัญญาณไฟจราจรเลย
ครับ อืม
ไฟเขียวเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะก็คือปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยต่ำและใกล้ศูนย์หรือว่าเป็นศูนย์แล้วตัวสีต่อมาค่ะก็จะเป็นกิจกรรมสีเหลืองก็คือตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากแต่ว่า มี potential หรือว่ามีศักยภาพที่จะ ปรับปรุงให้ดีขึ้นสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและกลายเป็นกิจกรรมสีเขียวได้
ครับ
ซึ่งตัว Taxonomy Thailand Taxonomy เนี่ยค่ะเขาก็จะมีระยะเปลี่ยนผ่านให้ก็คือจะเปลี่ยนผ่านได้ไปจนถึงปี 2040 เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มกิจกรรมสีแดงก็คือมองว่าเป็นกิจกรรมที่แบบอาจจะไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่านี้อีกแล้วหรือว่าไม่สามารถปรับเป็นกิจกรรมสีเขียวได้ค่ะซึ่งตัว
อืม
Thailand Taxonomy นะเขาก็จะกำหนดว่า ในปี 2040 เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ก็ควรจะยุติลงไม่มีการทำแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายใน
ครับ
zero เนี่ยค่ะ
อืมครับ แล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงฮะ แผนแต่ละแผนเนี่ยแต่ละด้านแต่ละด้าน
ค่ะก็ตอน อ๋อโอเคค่ะตอนนี้นะคะ Thailand Taxonomy มี2ระยะแล้วค่ะระยะแรกเนี่ยเรา ทำตัวมาตรฐานสำหรับกิจกรรมในภาคพลังงานแล้วก็ภาคขนส่งนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะรู้ว่าเป็นภาคที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเลยของประเทศเกือบ 70% เลย
อืม
ซึ่งตัว Taxonomy เฟส 1เนี่ยค่ะ ฉบับ สมบูรณ์ก็ได้เผยแพร่ไปแล้วในปีที่แล้วนะคะปี 66 ที่ผ่านมา ก็อาจจะ ติดตามรายงานตัว Final ได้ที่ทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลส่วนนี้แล้วค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นแนวปฏิบัติแต่ละภาคแต่ละภาคเนี่ยมันก็ต้องไปดูรายละเอียดของมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือแต่ละภาคเนี่ย
พอจะมีตัวอย่างไหมฮะเช่น อือฮึ
ก็จะเป็นตามกิจกรรมเลยอย่างเช่นกลุ่มพลังงานใช่ไหมคะโรงไฟก็จะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าเป็นหลักเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าหลายประเภทอย่างโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนเนี่ยกลุ่มพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำเนี่ยก็จะถูกจัดอยู่ในกิจกรรมสีเขียวซึ่งก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดตามที่กำหนดหรือว่าพลังโรงไฟฟ้าที่เป็นก๊าซธรรมชาติอันนี้อาจจะยังไม่กรีนก็คือถ้าในระยะยาวเนี่ยผู้ประกอบการก็ควรจะต้องปรับตัวอาจจะไม่ได้ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบแล้วใช้เป็นกรีนไฮโดรเจนซึ่งเป็น
พลังงานอืม ครับ อืม ครับ ครับ
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะเข้าอยู่ในเกณฑ์สีเขียวแต่ว่าถ้าใครเนี่ยยังผลิตในแบบเดิมอยู่ไม่ลดการปล่อยเนี่ยมันก็จะยังเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ โอ้โหอย่างนี้ก็พอจะนึกภาพออกเลยสีแดงนี่แรงเลยไหมฮะหนักเลยไหมฮะคุณภวิดา
ค่ะก็คือแดงก็คือเหมือนไม่อย่างเช่นโรงไฟฟ้าฟอสซิลเนี่ยมันไม่มีทางที่จะ ปรับให้มันเป็น green ได้อยู่แล้วเพราะว่าวัตถุดิบหลักที่ใช้เนี่ยมันยังไงมันก็คือถ่านหินซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้าฟอสซิลเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มแดงคือ
ใช่ใช่ อืม
มองยังไงมันไม่สามารถปรับตัวเป็น green ได้ผู้ประกอบการจะต้องหันไปลงทุนในกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดมากขึ้น
ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์ลมหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับคือต้องเปลี่ยนเลยทันที
ใช่ก็จะมีระยะเปลี่ยนผ่านไปจนถึงปี
ฮะ
2040 ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเฟสแรกใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้เป็นระยะเป็นระยะแรกที่ครอบคลุมเฉพาะภาคพลังงานแล้วก็ภาคขนส่งซึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เผยแพร่ฉบับสำหรับรับฟังความคิดเห็นสำหรับระยะที่2แล้วซึ่งจะครอบคลุมเพิ่มอีก4ภาคเศรษฐกิจ
ระยะ ระยะแรก อ่าครับ ครับมีอะไรบ้างครับ
นะคะ ก็จะมีภาคเกษตรค่ะมีอุตสาหกรรมการผลิตมีภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็รวมถึงภาคการจัดการของเสียด้วยซึ่งถ้ารวม2ระยะแล้วเนี่ยมันจะครอบคลุม
หกระยะ
ประมาณ 95% ของก๊าซเรือนกระจกของประเทศเลยก็คือครอบคลุมกิจกรรมทั้งหมดแหละที่มองว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงอะค่ะ
แล้วก็มีตัว detail ลงมายังฮะ
ค่ะอย่างภาคอาจจะขอพูดถึงภาค
เอาไปไล่ไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับ
สี่ภาคหลักๆในระยะที่2 นะคะค่ะได้
<laughs> เพราะมันเกี่ยวพันทั้งนั้นเลยดูแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะอย่างภาคเกษตรเนี่ยก็จะครอบคลุมกิจกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับการเกษตรเลยอาจจะไม่รวมในส่วนของการซื้อขายหลังจากผลผลิตเก็บเกี่ยวเนี่ยนะคะจะเป็นกระบวนการในพื้นที่เพาะปลูกอะค่ะว่าง่ายๆก็จะรวมทั้งเรื่องของการปลูกข้าวการทำปศุสัตว์เกษตรในพื้นที่ของเกษตรกรที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ
อืมอืม ครับ
ทำสวนทำไร่เนี่ยค่ะก็จะถูกนับด้วย ส่วนที่2นะคะจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ย แน่นอนว่ามันมีหลายการผลิตมากก็ในส่วน taxonomy นะคะเขาจะเจาะลงไปเฉพาะในกิจกรรมที่เขามองว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงๆอย่างเช่นกลุ่มของการผลิตซีเมนต์ผลิตสารเคมีขั้นพื้นฐานต่างๆแล้วก็กลุ่มการผลิตเหล็ก
อืม
โลหะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ใน
ครับ
scope ของ taxonomy ด้วยแล้วก็อีกภาคส่วนหนึ่งก็คือเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์ก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับการทั้งการก่อสร้างอาคารใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารที่อยู่อาศัยหรือว่าเชิงพาณิชย์หรือว่าการปรับปรุงอาคารนะคะ เพื่อที่ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการพลังงานอย่างเงี้ยค่ะก็รวมอยู่ด้วยแล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในอาคารหรือว่าการรื้อถอนการทำให้เกิด เหมือน เศษซากของเสียในเกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์อะค่ะก็รวมอยู่ด้วยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นภาคการจัดการของเสียซึ่งก็จะรวมถึงการจัดการขยะทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะมูลฝอยอาหารของเสียอันตรายหรือว่าน้ำเสียก็จะอยู่ภายใต้
ครับ
scope ของ Thailand Taxonomy ทั้งหมดซึ่งโดยรายละเอียดเนี่ย
อืม
ก็จะค่อนข้างยิบย่อยว่าแต่ในกิจและกิจกรรมเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเข้าเกณฑ์สีเขียวของ Taxonomy นะคะ
อืมครับ เขาจะมีกฎเกณฑ์ในรายละเอียดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อย่างเช่น ถ้าการผลิตตัวซีเมนต์เนี่ยก็จะบอกเลยว่า ภายในปีนี้นี้ตัว ค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนต่อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะต้องลดลงเป็นเท่าไหร่ ควรจะมีอุปกรณ์อะไรเข้ามาใช้เพื่อ ทำให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าอย่างภาคอาคารเนี่ยอาจจะมีการบอกว่าควรที่จะทำตามมาตรฐานอาคารสีเขียวระดับสากล เพื่อที่จะทำให้อาคารเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำลงเป็นไปตามข้อกำหนดของ Thailand Taxonomy นะคะ
อืม ฮะ อ๋อสีเขียวนี่ไม่ได้หมายถึงทาตึกสีเขียวนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นพลังงานอย่างผมเห็นบางที่เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการปลูกต้นไม้ภายในเนี่ยมันก็เอาอะไรภายนอกคือมันต้องคำนวณทั้งทาง อะไรนะฮะการรับแสงอาทิตย์อะไรต่างมีสารพัดอย่างเลยใช่ไหมอันนี้เป็นรายละเอียด
ใช่ใช่ค่ะอย่างตัวตึกเนี่ยในมาตรฐานเนี่ยมันก็จะมียิบย่อยไปอีกเช่น
โอ้โห เช่น
การออกแบบแสงไฟในอาคารเพื่อที่เราจะได้ลดการใช้
อืม
ใช้ไฟใช้แสงธรรมชาติในตอนกลางวัน
พลังงาน อ่าครับครับ
ให้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าการออกแบบผนังเพื่อให้ช่วยระบายความร้อนทำให้เราจะลดการใช้เครื่องปรับอากาศภายในอาคารลงได้อะไรประมาณนี้ค่ะรายละเอียดเนี่ยก็จะยิบย่อยเข้าไปอีก
ฮะฮะ อ๋ออย่างเช่นถ้าคุณออกแบบหันหน้าอาคารไปทางทิศตะวันตกปุ๊บเนี่ยตอนบ่ายแดดมันจะหันหน้าเข้าหาคุณแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยต้องปิดหน้าต่างไม่ใช่ปิดหน้าต่างปิดม่านใช่ไหมฮะปิดม่านแล้วเปิดแอร์ให้มันแรงขึ้นไอ้อันนี้ไม่ผ่านแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะในตัวเนี้ยรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยตัวมาตรฐานเขาก็จะมีแนะนำเอาไว้ว่าโอเคเราจะต้องออกแบบอาคารแบบไหนเพื่อที่จะให้ช่วยลดการใช้พลังงานในส่วนนี้ไปได้
มันเยอะมันเยอะอืม กับ โอ้โหมันง่ายไหมเนี่ยไม่ง่ายนะ <laughs>
ถ้าจะทำครบวงจรเนี่ยมันก็ไม่ง่ายแต่ว่ามันก็จะมีวิธี
ใช้เวลา
quick win ง่ายๆที่อาจจะพอเริ่มทำได้ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงเนี่ยค่ะอย่างเช่นถ้าอาคารเนี่ยการเปลี่ยนหลอดไฟเป็น
ครับครับ ฮะ
LED เนี่ยมันก็ช่วยลดค่าไฟ
อ๋อลดได้แล้วอืม
ใช้ไฟฟ้าได้แล้วหรือว่าอาจจะเป็นการใช้กระจกที่ช่วยสะท้อนแสงความร้อนออกไปหรือติดฟิล์มที่ช่วยสะท้อนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ตัวอาคารไม่ได้ดูดซับความร้อนเข้ามาแล้วก็จะลดใช้เครื่องปรับอากาศไปได้อันนี้อาจจะเป็นวิธีง่ายๆส่วนในการ
ครับ ง่ายๆก่อนอืม
ปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือเปลี่ยนระบบภายในเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องใช้เงินลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋ออย่างนี้เอาแต่อีกหน่อยถ้าเกิดมันไม่ไปสัมพันธ์กับในระยะแรกซึ่งมีเรื่องของไฟฟ้าเป็นหลักเนี่ยแล้วไฟฟ้าเรายังใช้การผลิตจาก อะไรฟอสซิลอยู่เนี่ยมันจะไปถึงนั่นได้ยังไงฮะ
เนื่องจากว่ามันก็อยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านนะคะถึงปี 2040 ซึ่งนอกจากภาคเอกชนที่เขาต้องหาทางในการปรับตัวธุรกิจของเขาให้หันมาใช้พลังงานลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมฮะอืม ครับ อืม
ภาครัฐก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องเตรียมตัวโครงสร้างพื้นฐาน ให้พร้อมหลายๆอุตสาหกรรมอย่างเช่นการผลิตหรือว่าภาคอสังหาเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนมาใช้พลังหมุนเวียนแหละถ้าอ้างอิงตามตัว
ฮะ อ่า
Thailand Taxonomy นะคะแต่ว่าถามว่าภาครัฐเนี่ย มีการเตรียมความพร้อมในเรื่อง infrastructure ก็ควรจะเตรียมให้เพียงพอกับความต้องการในอนาคตเนี่ยค่ะเพราะว่าเทรนด์เนี่ยมันมาอยู่แล้วว่า
อืม
ยังไงทุกคนก็ต้องปรับมาใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นถ่านหินหรือก๊าซธรรมชาติก็จะมีสัดส่วนลดลงในอนาคตเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้โหครับแหมพูดถึงตรงนี้นี่ต้องถามคุณภวิดาอย่างนี้ว่าทรัมป์จะเป็นขึ้นไปประธานาธิบดีอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยนะฮะแล้ววิธีคิดของทรัมป์เนี่ยเข้าใจว่าคุณภวิดาก็คงจะทราบดีแล้วมันจะไปขัดกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> คุณภวิดา
เข้าใจว่าอย่าง ประเทศหลายๆประเทศในโลกอย่างเช่นตัว EU เนี่ยเขาก็ยังเข้มงวดเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะใช่ถึงแม้ว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
มองส่วนตัวมองว่าอเมริกาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าสามารถแบบ เหมือนปรับแนวทางของทั่วโลกได้เลยโดยทันทีเพราะว่าหลักๆอย่าง
ฮะ
EU เนี่ยก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐเหมือนกันซึ่งเขามีความเข้มงวดเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก บวกกับหลายๆบริษัทในอเมริกาที่เป็นบริษัทน้ำมันใหญ่ๆอะค่ะเขาก็ได้มีการลงทุนโครงการเกี่ยวกับพลังงานสะอาดการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปแล้ว
อืม ครับ
มองว่าเขาก็คงอาจจะไม่ได้ ยินยอมที่จะให้ภาครัฐปรับเปลี่ยนนโยบายแบบกระทันหันขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็ได้มีการลงทุนไปแล้วแล้วก็เพื่อที่จะได้ตอบสนองตลาดของคู่ค้าอย่าง EU หรือว่าประเทศอื่นๆนะคะอย่างเราก็มองว่าเทรนด์สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ยังเป็นเทรนด์ที่สำคัญอยู่นะคะ
อืม ครับแหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดหันหลังกลับทันทีทันใดใช่ไหมฮะ คงไม่ถึงขั้นนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จะเริ่มค่อยๆปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นอะไรทำนองนี้
ค่ะก็อาจจะต้องรอดูความเห็นของหลายๆฝ่ายด้วยเพราะว่าอาจจะมีแรงกดดันทางด้านคู่ค้า
ครับ
ทางยุโรปด้วยแล้วก็การลงทุนของเอกชนในสหรัฐอเมริกาเองนี่เขาก็ลงทุนไปเยอะแล้วก็อาจจะไม่สามารถ ปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายมากนักสำหรับนโยบายในส่วนนี้ค่ะสำหรับเห็นส่วนตัวนะคะ
อืม อืมครับ อ่ะอันนั้นเป็น USA Taxonomy นะฮะ <laughs> ของไทยเรานี่ ไทม์ไลน์ของมันจะเป็นยังไงต่อครับคุณภวิดาครับ
ค่ะก็สำหรับ Thailand Taxonomy ระยะที่2นะคะก็กำลังอยู่ระหว่างรับฟังความเห็นค่ะก็จะเปิดให้ทางภาคประชาชนรับฟังความเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้จนถึงประมาณเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะเผยแพร่ฉบับสมบูรณ์ในปีภายในปีหน้าเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบ ท่านใดมีความเราเข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วมีความเห็นว่าส่วนนี้มันอาจจะทำไม่ได้จริงในประเทศของเราหรือเปล่าหรือว่าจะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะให้ความเห็นกับทางแบงก์ชาติได้นะคะ
อืม อ๋อเขาจะได้เป็นเอ้ยผมสงสัยทำไมแบงก์ชาติถึงเป็นเจ้าภาพนะงานนี้
เนื่องด้วยมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้ เป็นหลักเกณฑ์ให้ภาคการเงินนะคะเขานำไปอ้างอิงในการสนับสนุนเงินลงทุนเกี่ยวกับโครงการสีเขียวด้วยซึ่งก็ไม่ใช่แบงก์ชาติอย่างเดียวที่เป็น
อ๋อ อ๋อ ฮ่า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 
แม่งานนะคะก็จะมีทางกลต.มีหน่วยงานที่ประเมินเรตติ้งต่างๆหรือว่าอย่าง TDRI เนี่ยก็เข้าใจว่ามีส่วนร่วมในตัว Thailand Taxonomy ด้วยนะ
ฮ่าครับอ่ะน่าสนใจนะครับเอาเป็นว่าก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสามารถแสดงความเห็นได้ส่วนจะสรุปอะไรเมื่อไหร่ยังไงฮะ
หมายถึงบทสรุปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะสรุปกันไทม์ไลน์ของเขาอะครับ
จริงๆไทม์ไลน์ในการเผยแพร่เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดคาดว่าก็คือภายในปีหน้าถึงฉบับสมบูรณ์นะคะของระยะที่2เนี่ยน่าจะออกส่วนระยะที่1เนี่ยก็คือฉบับสมบูรณ์เสร็จสิ้นแหละก็จะเป็นตัว
อืม
final และหลายๆท่านก็อาจจะเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับกับคุณภวิดากล้าหาญนะครับนักวิเคราะห์ จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงทำมาหากินวันนี้เรื่องของราคาข้าวเปลือกนะครับขยับขึ้นไป ขยับราคาขึ้นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อกรมธรรม์ค้ำประกันซึ่งธนาคารออมสินได้มอบ ให้กับลูกค้าเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตและครอบครัวที่สามารถนำกรมธรรม์เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับคำถามคือธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ